ที่ไปของโครงการในวันนี้นะคะ การที่ กลุ่มกลุ่มทอผ้าจังหวัดนครสวรรค์ในเบื้องต้นเนี่ย ของเราเนี่ยจะมีอยู่ ผ้าไทยเนี่ยก็อยากจะช่วยกันอนุรักษ์และก็ร่วมกับจังหวัดซึ่งมีสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเยี่ยมเยียนกลุ่มทอผ้าในจังหวัดนครสวรรค์ ให้ทราบถึง ที่มาที่ไปหรือว่าปัญหา ในการทำงาน หรือว่าอุปสรรคต่างๆคู่กับจังหวัดคู่กับคนไทยไปอีกอย่างยาวนานยังไม่ได้จบ
ระบอบประชาธิปไตยที่เรามาใช้เนี่ยนะระบบปกครองที่เรามาใช้เราบอกว่าทุกคนเท่าเทียมในโอกาส มันจะไปเท่าได้ไงวะไม่มีตังค์มันไม่มีโอกาส ถูกไหมไม่มีตังค์ไม่มีโอกาสได้ไงเราอยากจะเรียนสูงๆเราก็ไม่ได้เรียนถูกไหม เราอยากไปเรียนต่างประเทศเนี่ยผมไปไหนผมก็ยกตัวอย่างผมจบมาอยากไปเรียนต่างประเทศตายหาไม่มีตังค์ มันจะเท่าเทียมในโอกาสคนมีตังค์ก็ได้ไปเรียนได้โอกาส เพราะฉะนั้นเรื่องเศรษฐกิจมันสำคัญระหว่างชนบทกับเมืองนครสวรรค์เราเนี่ยฟ้ากับเหว เมืองกับชนบท เราถึงลงไปแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ฐานรากก็คือไปทำเรื่องน้ำก่อนให้เขามีน้ำเขาจะได้ ทำการเกษตรประมงปศุสัตว์มันเป็นความชำนาญเฉพาะทางของนครสวรรค์เรา ถ้าเราไปเอาถ้าหากว่าความชำนาญเฉพาะทาง เขายังไปไม่ได้เลยเขาจะไปทำอะไรแล้วจะมาบอกว่าเลิกทำนา ปลูกแตงโมปลูกพืชน้ำน้อยมันอะไรมันบ้าบอคอแตกเขาทำนาเขาทำยังไงให้นาเขาได้ราคา ถูกไหม น้ำเป็นยังไง เดี๋ยวท่วมเดี๋ยวแล้งเดี๋ยวท่วมเดี๋ยวแล้ง บางเคียนเนี่ยพอน้ำไปไม่เท่าไหร่เองนะ แจกน้ำแล้ว เดือนเดียวบางเคียนผมส่งน้ำบริโภคนะเดือนเดียวเองคิดดูดิมันล้มเหลวอะที่ที่ผ่านมาว่าหนึ่งเข้าไปแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำทีนี้เราไปเจอกลุ่มอาชีพ กลุ่มอาชีพเด็กเด็กเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่เอา ไปดูเนี่ยสิบแปดกลุ่มเนี่ยได้มาสักไม่ถึงสิบคนมั้งที่มันจะมันจะอยู่ต่อ ถามกลุ่มนี้มีลูกหลานใครทำบ้างไม่มีกลุ่มนี้ไม่มีกลุ่มนี้มีมีสองคนกลุ่มนี้มีหนึ่งคน รวมกันทั้งจังหวัดเนี่ยมีที่จะสอนสานต่ออาชีพเก่าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมัดย้อมทออะไรต่างๆเนี่ยนะ ไม่ถึงสิบคนเนี่ย นี่เราก็มาศึกษาปัญหาก็ร่วมกับทางกคปเขตพื้นที่สามเนี่ยที่รับผิดชอบห้าจังหวัดที่ผมเป็นประธานอยู่เนี่ย ในเขตสุขภาพห้าจังหวัดเขาก็ไปได้ตัวเลขมาว่าเด็กนี่มันทิ้งถิ่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ จบมสาม เห็นเลย adventure ไปกับเพื่อนกับฝูงไปโรงโรงโรงงานไปไหนกูไปก่อนเพราะอยู่บ้านมันไม่ไหว เด็กสมัยใหม่เนี่ยเมื่อกี้ใครไปเขียนเติมอ่ะอันนั้นเรื่องจริงนะใช่ไหม การวิถีชีวิตของเด็กรุ่นใหม่กับ กับพ่อแม่มันไม่เหมือนกันแล้วมันอยู่กับสมาร์ทโฟนแค่บอกสมาร์ทโฟนนี่นะอยู่บ้านก็ไม่มีปัญญาซื้อแล้ว
ค่ะ
ถูกไหมไปโรงงานยังผ่อนได้
อืม
ใช่ไหมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยนั้นเด็กมันทิ้งถิ่นหมดแล้วทีนี้มันทิ้งถิ่นมันทิ้งยาวเลยนะบางคนไปเป็นไปยาวเลยแล้วก็เงินทองก็ไม่มีปัญญาส่งบ้านเพราะว่าเอาตัวรอดไปคนเดียว ใช่ไหมมีบางคนเนี่ยไปเป็นสิบปีที่เราได้ได้มามาเสวนาวันนั้น สิบปี กลับมาก็มี มีพื้นที่ที่บ้านอยู่สี่ห้าไร่ก็ทำโคกหนองนา ปรากฏว่ายังเหลือดูแลพ่อแม่ ไปโรงงานไม่เคยส่งเงินมาได้สิบกว่าปี
อืม
แล้วกลับมารับจ้างรับเหมาก่อสร้างรับเหมาโน่นนี่นั่นในหมู่บ้านแล้วก็อยู่ได้อย่างนี้ นี่ทำยังไง จะให้เด็กมันกลับมาเด็กไปมันไปแน่ตามมันเป็นเทรนด์ของคนรุ่นใหม่ยังไงมันก็ไป มันไม่อยู่หรอก
อืม
<laughs> มันเป็นเทรนด์ของเด็กรุ่นใหม่อะต้อง adventure ก่อน ถูกไหมนี่ทำยังไงจะให้มันกลับมาไวๆหน่อยมันก็คืออาชีพเสริมเนี่ยมันต้องเป็นอาชีพหลักให้ได้ให้มันสร้างรายได้ได้ไม่ใช่ว่าผ้าหนึ่งผืนใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์กำไรหนึ่งร้อยบาทหนึ่งเดือนได้สี่ร้อยนะเด็กที่ไหนมันจะอยู่ ใช่ไหม
ค่ะ
ผมถึงถึงตั้งกระบวนการถึงตั้งชมรม ตั้งชมรมบ้านบึงบรเพชรขึ้นมา แล้วผมก็ลงทุนให้ นะในเรื่องของการรับตลาด
อืม
หาช่องทางการตลาดซึ่งเราหาได้พอสมควรแล้วเราถึงกล้าทำผมก็เลยให้เงินสำรองลงมาจัดซื้อแต่ต้องซื้อสินค้าที่ผ่านคณะกรรมการกำหนดที่เข้าสู่ตลาดได้ก่อน
ค่ะ
ไม่ใช่ทำกันสเปะสปะ ผมถึงให้ทุนไปก่อนกลุ่มละห้าพันบาท ไปทำชิ้นงานมาเสนอวันนี้
อืม อ
เห็นไหมื
ม
เอาที่ดีที่สุดเราจะได้เห็นว่าอ๋อฝีมือดีที่สุดของเราเนี่ยมีกี่ลายมีกี่อย่างกี่แบบเอาตรงนี้ก่อนเข้าตลาด
อืม
แล้วสอบเป็นที่เขาจะบอกว่าชมรมเรารับซื้อเดี๋ยวคณะกรรมการเขาเข้าตลาดได้ เรารับซื้อหมดคุณทำมารับซื้อหมดเรากำหนดราคาให้เป็นธรรมไม่ใช่ผืนหนึ่งกำไรหนึ่งร้อยบาทให้เขาอยู่ได้เพื่อดึงดูดเด็กให้กลับบ้านอ่ะ
อืม อืม
ถ้าตรงนี้มันเป็นอาชีพหลักได้ ไม่ใช่อาชีพเสริมทำยามว่าง ทำยามว่างใครจะออเดอร์ เสร็จเมื่อไหร่ไม่รู้อ่ะ ว่างเมื่อไหร่ก็ทำ
ไม่มีครับ
แล้วก็ทุนในการ
ไม่มี
หาวัตถุดิบก็ไม่มีเงินหมุนเวียนก็มีผมไปแจกเงินหมุนปัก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 แจกมาไม่รู้กี่กลุ่มเนี่ยกลุ่มละเท่านั้นเท่านี้ไม่มีตังค์หมุนเวียน ต้องขายสินค้าเก่าให้หมดก่อน
ค่ะ
ถึงจะมาต่อ
ค่ะอ๋อ
ออเดอร์ใหม่ได้แล้วถามว่า ทำทำธุรกิจหรือว่า แหล่งผลิตเป็นอย่างนี้แล้วใครก็จะมาออเดอร์ถูกไหม
อืมค่ะ
มันก็เลยอยู่เงี้ยและอีกอันหนึ่งก็คือ เขาหาตลาดไม่เป็น เดิมเนี่ยตลาดของเขาคือคือเขาไม่ไปไหนเดี๋ยวนี้ยังดีนะบางแห่งเนี่ย มีบูธที่ไหนมีประกวดสินค้ามีการจัดแสดงสินค้าก็ยังไป
ค่ะ
ยังมีตังลงทุนเดินทางไปขายได้ไม่ได้ก็ไปโชว์สินค้าให้เบอร์โทรศัพท์ให้โน่นให้นี่ให้เขาติดต่อไปให้เขาไปที่แหล่ง
ค่ะ
บางคนทำได้มาพิกัดให้ ไปถึงที่ การกำหนดราคาเดิมเนี่ยกำหนดราคาตามกำลังซื้อของหมู่บ้าน แต่ถ้าหมู่บ้านเนี่ยผ้าลายเดียวกันผืนเดียวกันมาตรฐานใกล้เคียงกันขายไม่เท่ากัน ใช่ไหม
อืม
บางที่เท่าไหร่สองร้อยห้าสิบ สามร้อย
อืม
จะขึ้นสามร้อยชาวบ้านก็บ่นแล้วก็มัวขายกันแต่อยู่ในหมู่บ้านไง
อืม
ทีนี้กำลังซื้อในหมู่บ้านต่ำสินค้าก็ราคาถูกเพราะหวังขายคนในหมู่บ้าน
แล้วไม่ให้แล้วกลุ่ม
ปรากฏว่าคนที่อื่นเขารู้เข้ามาเขาเขากวาดเรียบเลยนะเขาบอกอะไรถูกจัง เนี่ยกำหนดราคาไม่เป็นหาตลาดไม่เป็นอันนี้คือปัญหาเราถึงต้องสร้างกระบวนการนี้ขึ้นมาเอาชมรมเข้ามารับผิดชอบตลาดรับซื้อของส่วนของจะไป อ่าคนที่จะเอาไปแปรรูปคนที่จะเอาไปจำหน่ายก็ว่ากันไปแต่ว่าเราต้องกำหนดราคาให้ชาวบ้านอยู่ได้ก่อนผมถึงต้อง
อืม
ต้องออกทุนในการรับซื้อไว้ ออกทุนในการรับซื้อถ้าทำตามที่คณะกรรมการเนี่ยชิ้นงานที่คณะกรรมการผ่านคณะกรรมการมาเนี่ยรับซื้อหมดแต่ทำอันนี้มาอย่างอื่นยังไม่ซื้อนะเพราะยังไม่ได้คุณภาพหรือว่า
อืม
ยังเข้าตลาดไม่ไหว เราก็เริ่มต้นตรงนี้ก่อนนี่ก็เริ่มต้นตรงนี้ก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่าตรงนี้มันเป็นระบบวัตถุดิบเราก็จัดหามาให้ นะไม่ต้องไปควักทุนควักอะไรเดี๋ยวอันตรงเนี้ย ที่ร้านเก่าเนี่ยเดี๋ยวเอาเป็นที่เก็บ เก็บวัตถุดิบมาเบิกไปเบิกไปเบิกไปทำทำทำ ทำเสร็จรับซื้อ